สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Infinite Combo นะครับครับสำหรับในเรื่องของ dungeon นะครับ ก็มีบางส่วนนะครับ บางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ในเรื่องแรกนะครับที่เปลี่ยนไปที่ผมสังเกตได้นะครับ จากการเล่นเกมมาก็คือในเรื่องของใบ dungeon นั่นเองครับ ท่านเพื่อนสังเกตนะครับ ใบ dungeon นะครับจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็นไอเทมผูกมัดแบบนี้นะครับที่เรากดดูนะครับ มันจะขึ้นว่าเป็นแบบไอเทมผูกมัด ซึ่งใบ dungeon แบบผูกมัดนะครับ เราจะไม่สามารถนำไปวางขายในตลาดได้นะครับ แต่ว่าสำหรับเป็นใบ dungeon แบบนี้นะครับ ที่ไม่มีคำว่าผูกมัดนะครับ ตัวนี้จะสามารถขายในตลาดได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นใบ dungeon 110 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวหนึ่งจะเป็นแบบผูกมัด อีกตัวจะเป็นแบบไม่ผูกมัดนะครับสำหรับใบ dungeon ที่เป็นแบบผูกมัดนะครับ ก็คือ การที่เราไปฟาร์ม monster นะครับ ตาม map ต่างๆนะครับ เมื่อใบ dungeon drop ลงมานะครับ หรือว่าตกลงมาจะเป็นแบบผูกมัดนะครับ ยกเว้นนะครับใบ dungeon ที่เรา drop ได้จากใน dungeon นะครับ ซึ่งใบ dungeon ตรงนั้นนะครับ เราจะสามารถนำมาขายในตลาดได้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่างนะครับ อย่างที่2นะครับก็จะมีที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือในเรื่องของ dungeon 120 นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับในเรื่องของ dungeon ถ้าเกิดใครนะครับจะไปฟาร์มไอเทมไปเข้า dungeon ส่วนมากนะครับจะต้องเข้าที่เลเวล 125 ขึ้นไป ถึงจะสามารถแบ่งไอเทมได้ โดยเมื่อก่อนนะครับสำหรับ dungeon ที่คนชอบเข้านะครับ ก็คือ dungeon แมลงนะครับ ซึ่งเป็น dungeon 125สำหรับ dungeon 125 นะครับ ก็จะสามารถเข้าเป็นปาร์ตี้ได้ แล้วไอเทมเวลาที่เราไปโจมตีบอสกำจัดบอสได้นะครับ ไอเทมก็จะแบ่งให้กับแต่ละคน ซึ่งจะได้ทุกคนนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนนะครับ dungeon ที่ต่ำกว่า 125 นะครับ จะไม่สามารถรับไอเทมได้ทุกคนนะครับ อย่างเช่นเมื่อก่อนนะครับ dungeon 120 นี่นะครับใบ dungeon 120 นะครับสำหรับ dungeon 120 นะครับ เมื่อก่อนถ้าเกิดเราเข้าไปเป็นปาร์ตี้นะครับ ไอเทมจะไม่สามารถได้ทุกคนนะครับ ก็คือใครที่เก็บไอเทมได้ก็จะได้ไอเทมไปนะครับ แต่ว่าปัจจุบันมีการปรับลงมานะครับ ให้เราสามารถได้ไอเทมกันทุกคน อย่างเช่นนะครับ เราลงปาร์ตี้ไปทั้งหมด 5 คน เมื่อกำจัดบอสได้นะครับ ทุกคนก็จะได้ไอเทมทุกคน แต่สำหรับ dungeon ที่ต่ำกว่า 120 นะครับ ก็คือ dungeon 55 dungeon 70 นะครับ หรือว่า dungeon ต่างๆนะครับ 110 105 นะครับ dungeon พวกนี้นะครับ เวลาเราเข้าไปเป็นปาร์ตี้ตอนนี้นะครับ ก็คือจะไม่ได้ไอเทมทุกคนนะครับ หัวหน้าปาร์ตี้นะครับ สามารถแบ่งตามลำดับได้นะครับ ในการรับไอเทม แต่ว่าจะไม่สามารถรับไอเทมได้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะลงไปฟาร์มใน dungeon นะครับ ถ้าเกิดเราจะลงไปเป็นปาร์ตี้ผมแนะนำว่า 120 ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด dungeon ที่ต่ำกว่า 120 ลงมานะครับ แนะนำว่าให้ลงคนเดียวจะคุ้มกว่า เพราะว่าถ้าเกิด dungeon ที่ต่ำกว่า 120 เราลงเป็นปาร์ตี้ เราเสียเพชรนะครับในการที่จะไปซื้อใบเข้า dungeon แล้วไอเทมที่เราได้มาก็จะไม่คุ้มค่ากับใบ dungeon ที่เราซื้อไปนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด dungeon ที่ต่ำกว่า 120 แนะนำว่าให้ลุยเดี่ยวดีกว่าครับ ต่อมานะครับส่วนที่ 3 ที่เปลี่ยนไปนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของใน dungeon นั่นเองครับ ผมจะยกตัวอย่าง dungeon 70 ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ในเรื่องของ dungeon นะครับ เราจะต้องกด quest ขวานะครับ ด้านขวานะครับ เพื่อให้ตัวละครของเราย้ายไปยังตำแหน่งถัดไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับมีในเรื่องของระบบ auto นะครับ ถ้าสังเกตว่าเมื่อก่อนถ้าเกิดเราย้ายกดตำแหน่งถัดไปนะครับ เมื่อเราไปโจมตีบอสตัวแรกตายนะครับ ตัวละครของเราก็จะยังอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ เราจะต้องมากด quest อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวละครของเราไปยังตำแหน่งถัดไป แต่ว่าปัจจุบันนะครับทำให้เราลง dungeon ได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือ เราสามารถกดปุ่ม auto นะครับ ด้านข้าง quest ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเรากดแบบนี้นะครับ ตัวละครของเรานะครับ จะลุย dungeon จนจบ dungeon ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ให้เราสามารถลุย dungeon กันแบบง่ายๆ แต่ว่าสำหรับตรงนี้มีเงื่อนไขนะครับสำหรับเงื่อนไขก็คือถ้าเกิดเราลงเป็นปาร์ตี้นะครับ เราจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ การจะใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้เราจะต้องลง dungeon คนเดียว ถ้าเกิดเราเป็นปาร์ตี้นะครับ เราลงเป็นปาร์ตี้เราจะต้องทำการกด quest นะครับ กด quest แบบนี้นะครับ ตัวละครถึงจะวิ่งไป เราจะไม่สามารถกด auto เพื่อให้ตัวละครวิ่งไปได้นะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับใครที่ชอบลุย dungeon แบบคนเดียวนะครับ ก็สามารถกดที่ฟังก์ชันของ auto ได้ แต่ก็แน่นอนนะครับว่าสำหรับ dungeon สูงๆเนี่ย การที่จะลุยคนเดียวก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นการไปเป็นปาร์ตี้ก็จะทำให้ง่ายกว่า ยกเว้นว่า dungeon เล็กๆนะครับ เราสามารถกดฟังก์ชัน auto ตรงนี้ไปหาไอเทมนะครับ หรือว่าไป drop อะไรต่างๆ ได้ง่ายนั่นเองนะครับ ครับหลักๆในเรื่องของ dungeon ที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนเรื่องของใบ dungeon นะครับ ที่มีเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆถามเข้ามานะครับว่า drop ที่จุดไหนนะครับ ซึ่งจริงๆใบ dungeon นะครับ ก็จะ drop ตาม map ต่างๆ ซึ่งมันก็มีหลายจุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกอีกทีนึงนะครับว่า monster ตัวไหนนะครับที่ drop ใบ dungeon ไหนบ้าง แล้ว map ไหนที่ drop บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนึง แต่ว่าในเรื่องของใบ dungeon แล้วก็ dungeon ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกัน สวัสดีครับ